ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหอรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆครับโทษนะครับ
โหหุ่นแซ่บกันมา
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
กเลยอ่ะ เดี๋ยวเราให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันอีกทีดีกว่านะคะแล้วก็ได้รับรางวัลอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ชื่อเกมครับไกรศักดิ์ คานภักดีครับ ได้รับ
ค่ะ
รางวัลแชมป์ Man Model รุ่น น้ำหนักรุ่นสูงไม่เกิน 175 ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขวัญนะครับวีรวิทย์พิทักษ์ทรัพยากรครับได้แชมป์ Men Physique Lathford Classic 2015 รุ่นความสูงเกิน 175 ครับผม
ค่ะ
พิมพิชยารูปโสมค่ะยอหญิงค่ะ แชมป์ Angel Model ค่ะ Lathford Classic 2015 ค่ะ
นี่
สวัสดีครับ ผมแชมป์ดอกกระโดนนะครับ หรือว่าชื่อจริงก็เป็นเกษมสิริโสดนะครับ ซึ่งได้ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกก็เป็นกีฬาเพาะกาย
ครับ
รุ่น 70 กิโลกรัม
ฮะ
อือหือ
ได้ที่ 1 แล้วก็ champ of the champ
ใช่พี่
ได้ที่ 1 อีกครับ
โอ
นอกจากหุ่นดีแล้วนะครับคิ้วนี่เข้มมากเลย
้
สักที่ไหนพี่
ครับพอดีแฟนจับสัก
อ๋อไปจับสักทำคิ้ววาทำคิ้ววาดูรู้เลยนะฮะ
ครับ ก็พอดีร้องเพลงด้วย
ต้องบอกพี่เขาเป็นตลกด้วยนะพี่เขาเป็นตลกด้วย
แล้วเป็น
ใช่ครับอยู่ตลกคณะดู
คณะอะไรคะคณะ
อยู่คณะอะไรครับ
อาจารย์ดูดอกกระโดนครับ
อะไรคะ
อาจารย์โยโธจริงๆเคียวใช่ไหม
ครับก็เคยไปนั่งดูอยู่นี่พระรามเก้า
ไม่แล้ว
โอ้โห
ที่แต่งตัวเป็นกระเทย
เล่นกระเทยได้ด้วย
ที่เล่นเป็นกระเทย
ยังไงคะยังไงคะ
ก็บอกว่าโอ้สวัสดีค่ะ
เออ
แชมป์ดอกกระโดนค่ะ ประมาณนั้นครับจริงๆก็เป็นผู้ชาย
ไม่แล้ว
พี่บีก้าไม่น่าจะเล่น
พี่แล้ว จากตลกแล้วมาเพาะกายได้ยังไงอะคะ
ไม่จริงๆแล้วเดิมๆผมเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่แล้วครับ
อ๋
เออ
แข่งชุดซีเกมสมัยก่อนครับ
อ
ครับ
แต่ค่อยมาเป็นตลกทีหลัง
ก็เล่นตลกด้วยครับ
อืม
นี่วันนี้พกข้าวกล่องมากินด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แห
นี่เดี๋ยวถามพี่แต่ละคนเลยดีกว่าว่าใช้เวลาฟิตหุ่นนานไหมฮะในการประกวดครั้งนี้มีเทคนิคอะไรพิเศษหรือเปล่าแนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับ
อืม อ่ะคุณเกม
เตรียมก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาเตรียมตัวทั้งหมด เกือบประมาณ90วันครับ
ครับ
ประมาณ
90 วัน
เต็มที่ก็ประมาณ100วันครับผม
ค่ะ
โอ้โห
แบ่งช่วงเป็น6สัปดาห์แรกเป็นช่วงของการเพิ่มน้ำหนักครับ
อือหือ
อีก6 สัปดาห์หลังเป็นช่วงของการ ลดเปอร์เซ็นต์ไขมันครับ
อืม
กินอะไรบ้างกินอะไรบ้างฮะ
ก็มีแต่ไก่
ไก่อย่างเดียวเนาะ
แล้ว
<laughs> มีปลาครับมีหมูบ้าง
เราโหยไหมรู้สึกโหยอยากกินนู่นกินนี่บ้างไหมอะคะ
ถ้าช่วงใกล้ๆจะแข่งแล้วมันก็จะมีบ้างครับ
ค่ะ
ครับผม
อือหือแล้วคุณขวัญนะคะ
ครับผมใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ5เดือนครับในการ2เดือนแรกนี่คือเพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ อือหือ
อีก3 เดือนเป็นการรีดน้ำหนักและไขมันลงเพื่อเตรียมตัวแข่งครับ
ก็คือคล้ายๆกันหมดเลยทุกท่าน
คล้ายๆกันแต่แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายแต่ละคนจะใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหญิงล่ะคะเป็นผู้หญิงมีอะไรที่แบบแปลกไปจากผู้ชายไหมอะคะ
อืม มีค่ะแตกต่างของหญิงนี่คือเราจะเน้นออกกำลังกายหนักมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะทั้ง bodyweight แต่ว่าช่วงใกล้แข่งเนี่ย1
อือหือ
เดือนก่อนที่จะแข่งเวทีเนี้ยค่ะจะอัดพวก
ค่ะ
weight training แล้วก็คุมเรื่องอาหารแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดผู้ชายตรงที่ว่าจะต้องกินแต่อกไก่อะค่ะเราก็ยังแบบกินปลา
อืม
อ่า
อือหือ
กินผักหรือว่ากินข้าวได้มากกว่าแต่ว่าต้องออกแรงเยอะกว่าเขาในช่วงการ
ครับ
cardio มากกว่าประมาณนี้
อ๋อค่ะ แล้วเห็นว่าการแข่งขันเนี่ยมีธีมด้วยในการแต่งใช่ไหมคะแล้วแต่ละท่านนี่ธีมยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่าจะมีเฉพาะรุ่นโมเดลเนาะพี่แชมป์ไม่ได้ <laughs> พี่แชมป์ไม่ได้แต่งธีมไม่งั้นชนะรวดเลย
อืม <laughs> ค่ะ อ่าฮะ
<laughs> ของหญิงจะเป็นทหารโคลนค่ะเป็นแบบ
แล้วของหญิงเป็นยังไงคะ
Star Wars
อืมโอ้โหดูเท่มาก
ฮะ
อ่า
อ่ะ ดูแบบเท่แบบสุดๆเลยอ่ะ
present ให้ดูแตกต่างอะค่ะ
ค่ะ เออได้เนอะแล้วของคุณขวัญล่ะคะ
ส่วนผมเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนักรบบางระจันครับ
โอ้โห
คือ ตอนแรกก็คิดไม่ออกว่าจะใช้ธีมอะไรคิดว่าเราเป็นคนไทยเราควรที่จะโชว์ความเป็นไทยดีกว่า
โอ้โห ค่ะ
น่า
ครับ
ครับ
รักไทยมาก
ใช่ครับ
เนาะเออแล้วหน้าได้ด้วยอ่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะเหมือนขนาดนี้ครับคือ
เหมือนเลยแหละพี่
ผมว่าพี่ไปเล่นหนังได้เลย
เออไปเป็นพระเอกหนังได้เลยจริงๆนะเนี่ย
คิดก่อนแข่ง ใช่ครับคือผมดูรูปตัวเองยังตกใจกลัวอยู่เลยว่ามาจากห้องหุ่นหรือเปล่า
<laughs>
เนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ
เออไม่แน่หลังจากนี้อาจจะได้เล่นละครเล่นหนังก็ได้เนาะ
อ่า
อ่ะแล้วคุณเกมล่ะคะ
ก็ของเกมเป็นทหารครับเป็น Spartan Warrior
อือหือ
เป็นนักรบโรมันครับผม
โอ้เป็นนักรบนะ
อืม
ใช่ฮะ
ก็ต้องนักรบกันแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
หุ่นขนาดนี้แล้วคุณขวัญเนี่ย
อ่า
หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ เพราะว่าเคยแข่งกับคุณวูดดี้ใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นแมตช์อะไรนะคะ
ใช่ครับที่มิสเตอร์ไทยแลนด์เมื่อเมษาที่ผ่านมาครับ
ค่ะ อ่า
ครับ
ใช่ครับเนี่ยครับเจอคุณวู้ดดี้ก็เลย
ฮะ
นี่ไปแข่งกัน
ขอ ถ่ายรูปด้วยซะหน่อยแต่เที่ยวนั้นคือไม่มีรางวัลไม่ได้รางวัลไม่ได้ผ่านเข้ารอบ
ฮะ
อ
คัดเลือกื
ม
แต่ที่เขาได้รางวัลในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาไป
ครับ
เพราะ
บนบานศาลกล่าวไว้ไปบนที่ไหนมาฮะไปแก้ยังครับ
ยังครับคือผมไป ยกมือไหว้บนไว้ขอคือถ้าเกิดผมได้แชมป์เนี่ยผมจะไปที่อนุสาวรีย์ค่ายบางระจันที่สิงห์บุรีครับ
ค่ะ อื
แล้วก็ได้จริงๆครับ <laughs> ยังครับเดี๋ยวคิดว่าอาจจะไปประมาณสิ้นเดือนนี้ครับประมาณนี้ครับ
ม แล้วไปแก้บนเรียบร้อยหรือยังคะ อ๋อค่ะแต่ก็ได้แชมป์มาเนอะ
ครับ
โอ้ยดีใจด้วยนะครับแล้วคุณเกมนี่นะฮะต้องบอกว่าปกตินะฮะเขาเป็นเชฟนะครับผมเรียนจบเชฟมาแต่ทิ้งความฝันเพื่อมาเป็นนักกีฬา
อือฮึ
ครับผม
เพราะอะไรครับพี่
จริงๆแล้วผมโชคดีมากๆที่ได้เข้ามาสู่กีฬาวงการเพาะกายครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณดรสิทธิเจริญฤทธิ์และก็พี่เจี๊ยบอภิพร
ฮะ
ชมสมบูรณ์ครับเป็นโค้ชให้ผมซึ่งบุคคลสองท่านนี้เป็นสุดยอดของวงการเพาะกายแล้วผมก็ใช้เวลาในการตัดสินใจไม่ยากเลยครับเพราะว่าเจอบุคคลที่เป็นสุดยอดของวงการแล้วผมก็
ครับ
ลุยเต็มที่ครับผม
ดูเต็มที่ทิ้งเชฟ
อือฮึ
ใช่แล้วทิ้งเชฟเลยครับและอีกอย่างกีฬานี้มันให้หลายอย่างครับนอกจากจะสุขภาพดีแล้ว
เลยที่เรียนมา
body ก็ firm fit คือใครเล่นก็หล่อใครเล่นก็สวยครับ
ค่ะ เนาะ เนาะยังไงก็ดูเท่เนาะไปไหนก็ดู
ครับผม ครับผม
เอาไหมเราสองคนมีซิกแพคไหมปีหน้า
เท่ อุ๊ยเลิศนะชอบนะ
พี่ได้หรือเปล่าพี่ปีนผ้าอย่างเดียวอะ
<laughs> อ้าวปีนผ้ารู้ได้ไงจ้าว่าไม่มีซิกแพค
อ่ะ
เนาะใช่ไหม
เดี๋ยวไปลงแข่งมิสเตอร์ไทยแลนด์ด้วยกันเลยทั้งคู่
โอ้
<laughs> ถ้าลงแข่งคงไม่ไหวอะนะคะ
โห
แต่ว่าคุณหญิงเป็นแอร์โฮสเตสด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคยเป็นแอร์โฮสเตสมา 5 ปีค่ะ แต่ว่าจริงๆ ต้องเท้าความก่อนว่าเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อกีฬาเล่นกีฬาอะไรอะคะ
เคย กีฬาเพาะกายค่ะ แต่ว่าเป็นประเภทฟิตเนส คือเมื่อก่อนตัวใหญ่
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วก็ต้องมี basic ยิมนาสติกฉีก
อือหือ
อืม
ขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้โค้ชดีมากๆ
โอ้โห
คือคุณอภิพร
ฮะ
ชมสมบูรณ์
ค่ะ
ที่ฝึกตั้งแต่เรื่อง basic ของยิมนาสติก แล้วก็พัฒนาไปถึงการแข่งขันได้ค่ะ
อื
จากไม่มี basic เลย
ม อืม
ขึ้นมาแข่งขัน แล้วก็ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกค่ะว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ ก็เลยขอตัวไปทำงานก่อน
ค่ะ
แต่ว่า
อือหือ
อืม
คือ Fit to Fly อะค่ะ เราคิดว่าเราแข็งแรงมาโดยตลอดเลยค่ะ
อือหือ
แต่พอไปทำงานเนี่ยสุขภาพมันแย่ลงมา
ค่ะ อืม
ก็เลยกลับมาเล่น แล้วก็มีโอกาสจากทางผู้ใหญ่ที่สมาคมอะค่ะ เรียกให้มาคัดตัวเพื่อที่จะชิงแชมป์โลกในปี
ครับ
2012
อืม
ก็เลยได้เข้าประกวด จากนั้นมาก็เริ่มแข่งค่ะ ปีละหนึ่งเวที
ครับ
ใช
หุ่น่แซ่บมากอะ
เห็นบอกว่าเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากๆนะฮะคุณหญิงได้แชมป์โลกด้วยนะครับจากที่ไหนครับ
อ่า
สุดยอด
จากที่ไหนฮะ
อันนี้เป็นสมาพันธ์
อะ
WBC ค่ะ Open World Fitness Championship ค่ะที่ประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้รุ่นที่เราถนัดเลยคือรุ่นฟิตเนส
ค่ะ
เป็นแชมป์ในปี 2014 ค่ะใช่คุณเกมก็ไปด้วยแต่ว่าโอ้โหตอนนั้นคุณเกมบาดเจ็บที่ข้อเท้าค่ะเลยไม่ได้ลงในรุ่นนี้
โหเก่งจังเลยอ่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
คุยกับพี่คนนี้มั่งเหงาแล้วนะ
อ่ะ
รู้สึกว่าจะเหงาจะหลับแล้วเนี่ย
คุยเรื่อง คุยเรื่องคิ้วอย่างเดียวแล้วก็หายไปเลย
เออใช่แต่เรื่องคิวนี่แก้วฟ้าพาไปรูเป็นคนสัก
เห็นบอก แต่คุณนี่ร้องหมอลำได้ถูกไหมครับมีเพลงเป็นของตัวเองเอาสักนิดครับหมอลำดอกกระโดน
อ๋อได้ครับ อัลบั้มเป็นของตัวเองนะครับแชมป์วันแฟน10
จัดไปครับ
นิ้วตัวผมน้อมก้มกราบไหว้ วอนแฟนเห็นใจ
ฮะ
ช่วยเชียร์ผมที่
ฮะ
นักร้องน้องใหม่หน้าตาเกือบดีวอนแฟนน้องพี่อุดหนุนผลงานหนุ่มนักเพาะกายตั้งใจแน่วแน่ร้องรำเพลงแลดนตรีประสานอีกทั้งงานเพลงจากครูอาจารย์
นมเด้งด้วย โอเค
จังหวะมันๆนะจังหวะมันๆประมาณนั้นครับ
ร้องเพราะด้วยโอ้วันนี้ขอบคุณทุกท่าน
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะที่ตื่น
มากๆครับขอบคุณ
ครับ
มาคุยกับ
มากๆครับ
ขอบคุณ
เราวันนี้
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด